สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกลารีวิวสะท้อนมุมมองชีวิตกับแนวคิดที่แตกต่างนะคะ วันนี้เกลารีวิวของเรามาพิสดารเล็กน้อยทำไมถึงมีเครื่องนี้มาตรงนี้ เพราะวันนี้เราไม่ได้รีวิวหนังสือจ้าทุกคน เรากำลังจะมารีวิวอะไรใหม่ๆแปลกใหม่นะคะ เราเนี่ยจะมารีวิวสินค้าที่เราใช้จริง ชอบจริง ดีจริง แต่ไม่ได้ค่าโฆษณาโอ้โหพี่หมีมีความคิดว่าเฮ้ยอะไรที่มันใช้จริงๆแล้วมันดีมันก็บอกต่อได้ปะแต่ว่าถ้าเกิดจะให้สปอนเซอร์ก็ยินดีรับเป็นอย่างยิ่งนะคะ นอกจากที่เราจะรีวิวสินค้าแล้วเนี่ยนะว่ามันดียังไงเนี่ยนะเราจะมองลึกไปกว่านั้นว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้ก่อตั้งนะคะหรือไม่ว่าจะเป็น CEO หรือว่าผู้ผลิตคิดค้นประดิษฐ์สิ่งนี้เนี่ยนะเขามีหลักการใช้ชีวิตนะคะ หลักคิดมุมมอง know how how to หรือแม้กระทั่งคำพูดดีๆของเขาอะที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราเนี่ยมีไหมอะไร วันนี้เราก็เลยจะทำเกลารีวิวลักษณะนี้ขึ้นมาแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ทำหนังสือแล้วนะทำอยู่นะคะ ก็จะมีการสลับกันไปบ้าง วันนี้ทุกคนเห็นหน้าตาของเขาแล้วใช่ไหมคะ เขาคือเครื่องฟอกอากาศเสี่ยวหมี่ค่ะนะคะ เราอย่าพูดผิดนะคะ เราจะไม่พูดว่าเสี่ยวมี่นะคะ เขาคือเสี่ยวหมี่นะคะ เพราะว่าหมี่แปลว่าต้นข้าว เสี่ยวคือเล็กๆนะคะ ต้นข้าวต้นเล็กๆ ซึ่งปัจจุบันไม่เล็กแล้วนะทำไมถึงอยากรีวิวเครื่องนี้นะคะ เพราะว่าเราใช้เองนะคะ ใช้จริงที่บ้าน ใช้จริงที่ออฟฟิศด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าราคาเนี่ยเขาสมเหตุสมผลกับคุณภาพ คือเสี่ยวหมี่ที่เขาขึ้นมาได้ถึงปัจจุบันเนี่ยนะ เพราะว่าเขาสามารถทำของที่คุณภาพดีนะคะ สเปคสูงในราคาที่จับต้องได้ แล้วดูรูปลักษณ์ค่ะ รูปลักษณ์เรารู้สึกว่าอะไรคะ เรียบหรูดูดีมีชาติตระกูลไหมแบบแล้วก็ยังแบบดูไฮเทคอะนึกออกปะซึ่งแบบมันไม่ใช่ทรงของสินค้าจีนในอดีตไงที่แบบเรารู้สึกว่าแบบมันอาจจะดูแบบไม่เท่อะรู้สึกไหมว่าเวลาเราซื้อของอะไรบางอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยของมันดูแพงอะแต่จริงๆแล้วมันไม่แพงจ้าพอรู้สึกแบบนี้ไปรู้สึกยังไงคะรู้สึกมันคุ้มค่ารู้สึกมันเติมเต็มชีวิตมากมันชอบมากอารมณ์เนี้ยนึกออกปะคล้ายๆกันคือถ้าเราซื้ออะไรไปใช้อะไรไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเพิ่มบุคลิกภาพ เพิ่มรสนิยมหรือทำให้เรารู้สึกดูดีขึ้นเนี่ยเราก็จะประทับใจเป็นพิเศษเนาะก็เลยจะบอกว่าราคาก็ได้คุณภาพก็ได้นะและยังดีไซน์ทันสมัยอีกต่างหากนะคะอีกอย่างหนึ่งที่มันไฮเทคเนี่ยที่รู้สึกประทับใจก็คือเราสามารถรู้ปริมาณฝุ่นที่บ้านเราได้ก่อนจะกลับถึงบ้านและสามารถสั่งมันได้นะคะจากมือถือเราเลยว่าให้มันดูดฝุ่นให้เราก่อนระบบที่เรียกว่า IoT เนี่ยที่เขาพยายามทำขึ้นมาเนี่ยมันเจ๋งจริงอะและอย่างคือรู้สึกว่ามันเบา ไม่ใช่ว่ามันตัวเล็กนะมันมีแบบรุ่นใหญ่ด้วยใช่ป่ะอันนี้บอกก่อนเลยนะไม่ได้สปอนเซอร์จริงๆไม่ได้เลยนะคะไม่ได้เลยนะแต่ว่าถ้าจะให้ทีหลังยินดีนะแต่วันนี้คือแค่อยากจะมาบอกต่อจริงๆว่าเฮ้ยทำไมนะคะแล้วก็รู้สึกประทับใจ ผู้คิดค้นผู้ก่อตั้งบริษัทด้วยแนวคิดของเขามีหลาย ๆ อย่างที่เราเอามาสอนตัวเองได้นะคะ เอามาเกลาตัวเองได้ต่อเนาะซึ่งเสี่ยวมี่เนี่ยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยบริษัทเขาบอกว่ายอดขายเนี่ยปีที่แล้วนะของเสี่ยวมี่เนี่ยแซง Apple กับ Samsung คือมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ 17%ขณะที่ Apple เนี่ยอยู่ที่ 4%แล้วก็ Samsung 15%ซึ่งเราตกใจมากเราคิดว่าแบบ เฮ้ย top คือ Apple ใช่ปะคือเมื่อก่อนมันคือ Apple Samsung Xiaomi เนาะ Oppo ขอไป Oppo นะคะ แล้วก็หัวเว่ยนึกออกไหมแต่ตอนนี้เฮ้ย Xiaomi เขาแบบ พุ่งพุ่งมากเลยนะคะ เรามาดูเรื่องที่ลึกลงไปกว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีกว่า Founder นะคะ ก็คือผู้ก่อตั้งนะคะ แล้วก็ CEO ของ Xiaomi เนาะปัจจุบันนะคะ คือคุณ lei jun เนาะคุณ lei jun เนี่ยเราอาจจะไม่รู้จักหรือไม่มีชื่อเสียงมากที่เข้ากับแจ็คหม่าของอาลีบาบาใช่ปะแต่ต้องบอกว่า คนจีนเนี่ยรู้จักเยอะมากเลยนะ เพราะว่าเสี่ยวมี่ตอนนี้นี่คือว่าโอ้โหเป็นแบรนด์อันดับต้นๆของจีนเลยนะคะ ปัจจุบันอย่างที่บอกนะคะว่าบริษัทเขาเนี่ยถือว่าอยู่ใน 500 อันดับแรกของโลกเลยนะคะ แล้วก็สินค้าของเสี่ยวมี่มันมีเยอะมาก ตั้งแต่แบบทีวี หุ่นยนต์ดูดฝุ่น เครื่องฟอกอากาศ เตาปิ้งขนมปัง โดรน แปรงสีฟันไฟฟ้าก็มี แล้วก็กำลังจะข้ามลายไปรถไฟฟ้านะจ๊ะ จะแข่งกับเทสลาด้วยนะคะ นี่เป็น mindset ของคนจีนเนาะที่อะไรที่ขายได้กำไรได้นะคะ ฉันขายหมดนะคะ เลยมีคำพูดที่ว่า ถ้าพระเจ้าสร้างโลกนะคะ เสี่ยวหมี่สร้างที่เหลือค่ะ คุณ lei jun เนี่ยนะคะปัจจุบันอายุแค่ 53 ปีเองนะ ถือว่ายังหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวอยู่เลยนะ เกิดที่เมืองอู่ฮั่น อันแสงโด่งดังของเรานะคะโควิด -19 ค่ะ เกิดที่นี่นะคะมณฑลหูเป่ยหรือเหอเป่ยนะคะ แกเรียน computer science นะคะ ก็คือวิทยาการคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะคะ ที่มหาวิทยาลัยอู่ฮั่นนะคะ แกก็เลยรู้สึกยังไงคะ มีสตีฟ จ็อบส์ค่ะ เป็นไอดอลค่ะ เป็น inspiration แล้วก็บอกว่าสักวันหนึ่งฉันจะสร้างบริษัทให้ยิ่งใหญ่เหมือนที่สตีฟ จ็อบส์ทำ คนคนนั้นเป็นคนที่กล้าคิดเนาะ กล้าฝัน แล้วก็ยังลงมือทำตามฝันของตัวเองด้วยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเขาเนี่ยถือได้ว่าเป็นสตีฟ จ็อบส์แห่งแดนมังกรเลยนะ คือคนเปรียบเทียบเขาอะกับสตีฟ จ็อบส์เลย แล้วเนี่ยคือดูดิฝันเป็นจริงอะซึ่งณวันนั้นน่ะถามว่าเราวันนี้ก็เหมือนกันไหมหรือเด็กมหาวิทยาลัยหรืออะไรเงี้ยที่เราเรียนอยู่แล้วก็ฝันเนาะอยากเป็นเหมือนสตีฟ จ็อบส์เลยนะแต่จะมีสักกี่คนใช่ปะที่เดินตามฝันเนี้ยแล้วทำให้มันเป็นจริงได้อะมันไม่ได้หลายคนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแค่คิดฝันยังไม่กล้าคิดฝันเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงการเดินตามฝันเนาะเพราะว่าความฝันเนี่ยมันเป็นแค่อะไรที่มันฟรีๆอะเรายังไม่กล้าฝันเนี่ยมันก็ยากที่จะทำได้สำเร็จนะคะ ความกล้าของเขาเนี่ยนะคะ ถึงขั้นที่เขาพูดว่า my goal is to turn Xiaomi into a national brand in China ก็คือทำให้แบรนด์ Xiaomi เนี่ยกลายเป็นแบรนด์ระดับชาติของ คนจีนน่ะนะของประเทศจีนให้ได้ influence all of China's industry ก็คือทรงอิทธิพลในกลุ่มอุตสาหกรรมของประเทศจีนเขาไม่ได้พูดว่า industry ใด industry หนึ่งด้วยนะ มันเหมือนกับครอบคลุมทั้งหมดด้วยซ้ำแล้วพูดว่า and benefit everyone in the world ก็คือแปลว่าเสี่ยวมี่เนี่ยก็คือของสินค้าทั้งหมดของเขาเนี่ยจะต้องเกิดประโยชน์กับคนทั้งโลก คิดดูว่าใจเขาเนี่ยไม่ได้คิดถึงแค่คนพันล้านคนของคนจีนพันล้านคนนะ แต่คิดถึงคน 7,000 ล้านคนน่ะคือเป็นประชากรโลกอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรานะคะอยากเป็นคนระดับโลก เราก็จงคิดในสเกลระดับโลก ถ้าเราต้องการเป็นคนระดับประเทศนะคะ เราก็คิดในระดับประเทศ ถ้าเราอยากจะเป็นคนระดับชุมชน เราก็คิดระดับชุมชนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแรกที่ผิงได้เลยนะ ก็คือกล้าคิดกล้าฝันแล้วก็ลงมือทำตามฝันนะคะ คุณ lei jun เนี่ยเขาก็เมื่อเรียนจบใช่ไหมเขาก็ไปทำงานนะคะ อยู่บริษัท Kingsoft นะคะ ชื่อคุ้นๆไหมคล้ายๆ Microsoft เลยนะ <laughs> ทำอะไรเหมือนกันด้วย ก็คือทำโปรแกรมนะคะทำซอฟต์แวร์ทำ antivirus อะไรพวกนี้นะคะทำพวก e-commerce ด้วยนะคะ ซึ่งคุณ lei jun เนี่ยก็เข้าไปในฐานะของโปรแกรมเมอร์เพราะเขาเรียนด้านนี้มาใช่ปะแต่มีจังหวะหนึ่งที่เป็นจุดพลิกผันเนาะที่อยู่ๆเพื่อนร่วมงานเขาเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะ ไป format hard disk เขานะคะ ที่เขาเก็บโค้ดที่เขียนไว้หลายปี หมดสิ้นกัน ไม่มีสำรอง พูดง่ายๆว่าที่ฉันเขียนมาทั้งหมดในชีวิตฉันเนี่ย <laughs> หายวับไปแล้วทุกคน แต่ดันเป็นจังหวะที่อะไร หัวหน้าเขาเสนองานใหม่ให้เขาว่า เฮ้ยอยากให้เธอขึ้นมาเป็นผู้บริหารน่ะ แต่มันแปลว่าอะไร เขาต้องศึกษาทั้งงานบริหารงานขาย การตลาดใหม่หมดเลย ซึ่งเขาเป็นโปรแกรมเมอร์อะนึกออกปะแต่เขาตัดสินใจว่าอะไร รับ อันนี้ทำให้ผิงรู้สึกว่าบุคคลคนนี้เนาะกล้ารับความท้าทายอ่ะเป็นคนที่สำหรับผิงนะคือสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อ่ะคือมันคือวิกฤตในชีวิตนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะที่แบบโค้ดเราหายนึกออกปะแล้วแบบเราตัดสินใจในการที่จะแบบ take challenge ตัวเนี้ยก็คือรับสิ่งท้าทายตัวเนี้ยกล้าลองกล้าในสิ่งที่ไม่เคยทำอ่ะในสิ่งที่ตัวเองอาจจะไม่เคยถนัดด้วยซ้ำนะเพราะต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลย แต่เขาเรียกว่าเขาพลิกวิกฤตตรงนี้ในชีวิตของเขาให้เป็นโอกาสได้นะคะ ซึ่งหมิงเชื่อว่าถ้าเราทุกคนนะคะ มี mindset แบบนี้เนาะเวลามันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเรากล้า take มันเหมือนเปลี่ยนชีวิตได้เลยอะนึกออกปะเหมือนเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเลยก็ยังเป็นไปได้เลยนะคะ ที่แปลกก็คือ Xiaomi เนี่ยเราอย่างที่เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ป่ะว่าเขาขายผลิตภัณฑ์เยอะเวอร์ใช่ป่ะแต่ความเยอะเวอร์ของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะจำได้ไหมเมื่อก่อนจะบอกว่าเอ้ยถ้าเราประสบความสำเร็จเราควรจะโฟกัสที่สินค้าหรือสิ่งที่เราถนัดคือเป็น expertise ของเราอะเป็นสายอาชีพหรือเป็นอะไรที่เราถนัดเช่นเราถนัดผลิตวิทยุก็วิทยุไปเลยนึกออกไหมอย่าไปแตกลายอะไรมากมันไม่ใช่เดี๋ยวมันจะแบบหลุดโฟกัสแล้วก็จะขายไม่ดีซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยบางทีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ขายไม่ดีเท่าตัวนี้ตัวนั้นอะไรนึกออกไหมแต่การที่เสี่ยวมี่เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ที่มันหลากหลายเนี่ย เขาเอาจุดที่เป็นจุดเด่นในการทำให้มันหลากหลายและมันจุดเด่นคืออะไรรู้ไหมคือการที่มันทำให้มันเชื่อมต่อกันได้เนี่ยเลย มันก็เลยเกิดความครบวงจรอะนึกออกปะคือสินค้าหลากหลายแต่มันดันเชื่อมต่อกันได้ด้วยอะไร ด้วยอินเทอร์เน็ตด้วยมือถือ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยคิดได้ไงอะสำหรับพี่นะก็คือมันเป็น ความคิดต่าง มันคือความก้าวหน้า มันคือการที่มองเห็นกันไกลว่าต่อไปเนี่ยเอ้ย IoT เนี่ยเอาเรียกว่า Internet of Things เนี่ยมันจะเข้ามาในชีวิตของมนุษย์อะเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องมือถือมันจะแบบมันเป็นอุปกรณ์ที่มันแบบเป็นปัจจัยที่5นึกออกปะแล้วเขามองเห็นสิ่งนี้แล้วเขาสามารถเอาสิ่งเหล่านี้มาประกอบร่างกันได้อะคือพูดง่ายๆว่าเฮ้ยถ้าซื้อเครื่องนี้จาก Xiaomi ซื้ออุปกรณ์อย่างอื่นมาตกแต่งบ้านเนี่ยดีไซน์มันจะแบบโทนเดียวกันจ้า มันจะอยู่ในโซนเดียวกัน มันจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยอยากซื้ออย่างอื่นด้วยเพราะมันเข้าอะกับบ้านเราอะนึกออกปะเนี่ยคือเขานำเสนอของที่มันหลากหลาย แล้วยังทำให้คนรู้สึกว่ามันต้องทำให้ต้องซื้อของเขาให้มันครบวงจรอะเพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างมันลิงก์กันได้หมดพี่หมีว่าโหแบบ ฉลาดมากๆ ปัจจุบันนะคะถือว่า Xiaomi เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตนะคะเขาเรียกว่า consumer IoT เนี่ยนะใหญ่ที่สุดในโลกก็คือเขาบอกว่าอะไรมี 252 ล้านชิ้นทั่วโลก มีอุปกรณ์ที่เป็น IoT คิดดูว่าสุดๆเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะที่แสดงว่าเขาเป็นพวกที่คิดต่างนะคะ มองกันไกล แล้วก็เป็นคนที่หัวก้าวหน้าเนี่ยก็คือตอนที่เขาอะ launch ไอตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยเครื่องแรกอะของ Xiaomi เนาะ เขาเนี่ยขายเฉพาะออนไลน์อะคิดดูดิ ไม่มีการขายหน้าร้านอะคือตัดคนกลางออกทำให้เขาสามารถขายในราคาที่มันถูกกว่าคนอื่น แล้วเขาสามารถขายได้แบบเร็วมากภายในระยะเวลาแค่แบบเหมือนแบบเป็นชั่วโมงเป็นวันเนี่ยก็ได้ขายได้เป็นหลักล้านเครื่องอะนึกออกปะซึ่งอันเนี้ยใครจะไปกล้าคิดโอเคถึงแม้ปัจจุบันเขาจะมีหน้าร้านด้วยเนาะแต่ว่าจังหวะนั้นไงไม่มีนะสมาร์ทโฟนยี่ห้อไหนนะที่ขายแบบเฉพาะออนไลน์นึกออกปะอย่างเงี้ยเขาก็กล้าคิดเนาะแล้วก็ทำได้สำเร็จด้วยนะคะ หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ คุณ lei jun เนี่ยไลฟ์สดจ้ะ ไลฟ์สดใน TikTok นะคะ TikTok ของจีนเนาะคุณ lei jun เนี่ยไลฟ์สดภายในเวลา 2 ชั่วโมงเนี่ยมีผู้ชม 50 ล้านคนได้รายได้จากการขายสินค้าจากการไลฟ์สดเนี่ย ไปถึง 945 ล้านบาท พันล้านว่าง่ายๆ 2 ชั่วโมงได้พันล้าน ขายอะไร ขายจอทีวีโปร่งแสง คือถ้าไม่เปิดก็จะไม่เห็นหูแบบมันเท่มากอะประมาณสตีฟ จ็อบส์จริงๆอะเขาก็ ถือว่าเป็นสตีฟ จ็อบส์ของแดนมังกรก็คือของประเทศจีนเลยนะคะ คือเสี่ยวมี่เนี่ยเขารู้นะว่าเขาเก่งอะไรนะคะ แต่ว่าที่เขาทำครบวงจรทำหลากหลายนู่นนี่นั่นน่ะไม่ใช่ว่าอะไรหรอกนะ เพราะว่าเขารู้จักไปหา partner ไปหาเพื่อนร่วมงาน ไปหาทีมงานนะคะ ไปหาซัพพลายเออร์ไปหา partner ที่เก่งเฉพาะด้านนั้นๆทำให้เขาสามารถผลิตสินค้าได้แบบหลากหลายมากๆนะคะ พูดง่ายๆว่าเธอเก่งด้านนี้ใช่ไหมฉันเก่งด้านนี้มาเจอกันโจ๊ะเนี่ย win-win นึกออกไหมคะ คือต่างคนต่างได้ผลประโยชน์แบบนี้นะคะ เขาก็ถึงได้ทำสินค้าได้แบบหลากหลายมากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนาะที่ตัวนี้ทำให้ผิงรู้สึก ประทับใจมากๆคือว่าเขาเป็นคนให้ความสำคัญเรื่องของการเก็บ feedback ของลูกค้านี่มันทำให้ทั้งหมดทั้งปวงคือทำให้เขาเรียกว่าเป็นคนที่รู้จักตัวเองไงนะวะรู้ว่าเราเก่งอะไร แล้วไอ้การที่รู้ว่าเราเก่งอะไร หรือว่ารู้ว่าเราทำผิดทำพลาดอะไรมาจากการอะไร การเก็บข้อมูล การเก็บ feedback การเก็บคำวิพากษ์วิจารณ์ ที่สำคัญคือนอกจากเก็บมาแล้วเขาต้องทำไมคะ กล้าเผชิญกับความจริงใช่ไหมเช่นลูกค้าด่ามาโน่นนี่นั่นคอมเมนต์มารับไว้แล้วเอาไปพัฒนานะคะ สิ่งที่ผิงได้ก็คือเรื่องของการรู้จักตัวเองนะคะ การรู้จักตัวเองเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ อย่าลืมมันก็คือการทำ self reflection แหละนะคะ ถ้าจำได้ผิงจะชอบเน้นเรื่องของ self reflection มากๆนะคะคำพูดอันนึงที่ดีมากๆนะคะ ที่เขาพูดไปก็คือ ความรู้ประสบการณ์ ชื่อเสียง และคำชื่นชมเก่าๆ จะหายไป สิ่งเดียวที่คุณจะยึดถือได้คือ หัวใจที่ไม่รู้จักย่อท้อ โอ้เป็นคำพูดที่แบบประทับใจนะคะกินใจมากเลยนะคะ ปัจจุบันต้องบอกว่าเสี่ยวมี่ครองตลาดอันดับหนึ่งในประเทศอินเดีย ซึ่งประเทศอินเดียเนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดในโทรศัพท์มือถือทั้งโลกใน 10%เลยนะ เพราะคนอินเดียมีต้องเป็นพันล้านคนเหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นอันดับ2อะรองจากซัมซุงอะโอ้คิดดูดิแบบไม่ธรรมดานะคะ แล้วโอกาสที่จะเบียดซัมซุงเนี่ยเห็นเห็นเลยนะ ก็ต้องถือว่าจากการอ่านประวัติของคุณ lei jun เนี่ยรู้สึกประทับใจเนาะแล้วก็อยากจะเปลี่ยนค่ายเลยจ้ะจาก iPhone ไปเป็น Xiaomi นะคะซึ่งถ้า Xiaomi ส่งโทรศัพท์ฟรีมาให้ดิฉันก็จะเปลี่ยนใช้ได้ทันทีเลยนะคะ EP ต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ มาติดตามกันได้เลยนะคะ สามารถช่วยกันคอมเมนต์ได้ว่าอยากจะให้รีวิวหนังสือเล่มไหนเป็นพิเศษไหมนะคะ หรือว่าสินค้าชิ้นไหนที่ชอบหรือว่าแนะนำมาได้นะคะ ผิงก็ยินดีนะคะ ที่จะไปลองศึกษาประวัตินะคะสิ่งนั้นๆนะคะ คืออยากจะรีวิวทิมคุกนะ แต่ด้วยความที่ว่าเรารีวิว iPhone ไปเนี่ยเราก็ไม่รู้จะรีวิวอะไร เพราะทุกคนใช้ iPhone กันหมดนะคะแต่ทีนี้จริงๆเราก็อยากรีวิวที่หลากหลายนะคะแล้วก็ไม่ได้อยากจะเน้นแค่ฝั่งตะวันตกเนาะเหมือนหนังสือที่ผ่านมาอาจจะมีคนบอกว่าเอ้ยแบบรีวิวแต่หนังสือของฝรั่งเนาะอะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่นะคะพี่ผิงจริงๆอ่านหลากหลายนะคะแล้วก็ศึกษาประวัติชีวิตของคนที่หลากหลายชอบทั้งคนตะวันตกตะวันออกหมดเลยนะคะอย่างที่ว่าเราต้องเปิดโอกาสเนาะเพราะแต่ละฝั่งเขาก็จะมีอะไรที่มันเป็นเทคนิคเนาะ know how เป็นสิ่งที่แนวคิดอะที่แตกต่างนะคะ แต่อย่าลืมเนาะคนที่ประสบความสำเร็จจะมีอะไรที่คล้ายๆกัน ตอนนี้จริงๆก็ตัดสินใจอยู่หลายตัวเหมือนกัน เราก็ใช้สินค้าอยู่หลายตัวเนาะว่าประวัติคนไหนที่ให้แนวคิดที่น่าสนใจที่สุดนะคะ ก็จะนำมาใน EP ต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเกลารีวิวค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย